ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวไปกันที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งค้นหาร่างชายตกน้ำนะคะหลังเป็นลมตกคลองขณะไปยืนอยู่ให้อาหารปลาเททาน้ำวัดลำซินค่ะ การค้นหาเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักน้ำไหลเชี่ยวขณะนี้ยังไม่พบร่างค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจตูยามตำบลลำซินอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะคะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบริเวณวัดลำซินนะคะว่านายสนธิรักนูปานค่ะอายุ 48 ปี เกิดพลาดตกน้ำหลังไปยืนให้อาหารปลาที่ริมคลอง ซึ่งช่วงนี้เนี่ยน้ำในคลองก็ไหลเชี่ยวนะคะ เนื่องจากว่าฝนเนี่ยตกหนัก ก็เลยได้ประสานขอกำลังนักประดาน้ำจากหน่วยกู้ภัยพัทลุง และก็อบจ.พัทลุง เพื่อช่วยกันดำค้นหาร่างผู้สูญหาย การทำงานเนี่ยเป็นไปอย่างลำบากค่ะเนื่องจากว่าฝนตกหนัก แล้วก็น้ำในคลองเนี่ยไหลเชี่ยว เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงดำค้นหานะคะ แต่ว่าก็ยังไม่พบร่างของนายสนธิรักค่ะ
ทางด้านของพระครูสังฆรัตน์ไตรรัตน์โชติยาโนเจ้าวัดวัดลำซินก็บอกว่านายสนธิรักษ์นู่ปานนะครับเป็นชาวตำบลลำปั๊มพัทลุงมาช่วยงานที่วัดลำซินนานว่า10 ปีแล้วทำหน้าที่ดูแลความสะอาดภายในวัดเป็นคนที่ยันนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวก็คือโรคลมชักก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ทำความสะอาดในอาคารหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ปลาเนี่ยชั้นอาหารเตียงเสร็จแล้วจากนั้นก็นำอาหารเนี่ยไปให้ปลาในคลองที่ท่าน้ำวัดแล้วก็ได้ให้ตัวไปตั้งแต่ช่วงวันเที่ยงครับจนช่วงเย็นเนี่ยชาวบ้านก็ช่วยกันห้าครับพบแต่เกือกรองเท้าแตะตกอยู่ริมน้ำแล้วก็มีร่องรอยการลื่นลงไปในคลองสันนิษฐานว่านายสนธิรักษ์น่าจะเกิดอาการลมชักและพลัดตกลงไปในคลองจึงมีการแจ้งหน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับมาช่วยงมห้ารังแต่ก็ยังไม่พบครับ
ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ฝนตกหนักแล้วก็น้ำเชี่ยวนะคะ การไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ
ระวังด้วยนะครับ